สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับพอดีครับผม
เออสวัสดีครับ
ผมอยู่ที่เอ่อจุดอยู่ที่บ้านวังบอนนะครับตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ มื้อนี้พามาสอบถามผลผลิตเอ่อผู้ใช้ข้าวโพดดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์นะครับ ว่าเอามาใช้แล้วเป็นจังไดนะครับ พอดีเอามาใช้จะทุ่งก็ครับดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์นะ
เจ็ดทุ่งครับ
อ่าเอามาใช้เจ็ดถุงนะครับ เป็นจังไดครับเอ่อเรื่องลำต้นแข็งแรงดีบ่
ครับแข็งแรงดีครับ
อืมครับ แล้วหักหักง่ายบ่
หักง่ายหักหัก
อืม
บ่หักหักบ่ยาก
<laughs> ครับ น้ำหนักก็ดีอยู่วะ
น้ำหนักดี
ครับ น้ำหนักดีนะครับ
เออเด็กน้อยยกข้าวโพด <laughs> ขึ้นแล้วโอ้หนักจังข้าวโพด
เออครับเออขนาดคนแบกกระสอบข้าวโพดขึ้นเนี่ยบอกว่าหนักแล้วนะครับ
เออ อืม
ออกมาเป็นเมล็ดกาถือว่าได้สมควรอยู่นะครับ
เออ
อ่าดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์ประทับใจปีหน้าใส่เพิ่มบ่ครับพ่อ
ก็ว่าอยู่
เออก็ว่าอีกคิดว่าใส่เพิ่มอยู่นะครับ
ก็ว่าอยู่ใส่เพื่ออยู่
อย่าลืมนะครับเก้าเก้าห้าศูนย์ตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเน้นปลูกบนเข้าอยู่แล้วนะครับ เพราะต้นแข็งอยู่แล้วครับแกนเล็กเมล็ดลึกนะครับ อ่าดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์เยี่ยมบ่ครับพอดี
เยี่ยม
ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์เยี่ยมครับ
เยี่ยม